สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ พบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยครับ วันนี้ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราอยู่กันที่ทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเช่นเคยนะครับ เฮียหมายังคงคัดเน้นๆมาฝาก ห้า คู่ และมีตัวทีเด็ดประจำวันมาฝาก สาม ตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ หนึ่ง คู่ครับ มีลาลิก้าของสเปน หนึ่ง คู่ มีฟุตบอลทางด้านของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ รวมทั้งโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ วันนี้แทบจะลีกละหนึ่งทีมนะครับ แล้วมีตุรกีซุปเปอร์ลีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งคู่ครับ รวมเป็น ห้า คู่นะครับ ขอสรุปผลประกอบการเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสักหน่อยแล้วกันครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเฮียให้ไว้ ห้า คู่ รายละเอียดตามนี้นะครับ คู่แรกครับซัสโซโลพบกับสเปเซียครับเฮียให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างซัสโซโลแฮนดิแคปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ สรุปคู่นี้จบที่ ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับซัสโซโลเอาชนะไม่ได้นะครับ คู่นี้เราเสียครับ คู่ที่สองครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบกับโวเลนดัมครับเฮียให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างอาแจ็กซ์แฮนดิแคปที่ หนึ่งจุดห้า สรุปอาแจ็กซ์คืนฟอร์มแล้วครับ เปิดบ้านเอาชนะได้ สองต่อศูนย์ ครับ คู่นี้เรากินครับ คู่ที่สามครับโตริโนพบกับโฟซิโนเน่ครับเฮียให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างโตริโนแฮนดิแคปที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้จบที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เสียไปหูหนึ่งนั่นเองครับ คู่ที่สี่ครับโกยาสพบกับบรากันติโนครับ คู่นี้เฮียให้เชียร์ทีมเยือนอย่างบรากันติโนนะครับแฮนดิแคปที่ ศูนย์จุดสองห้า สรุปบรากันติโนยอดเยี่ยมครับบุกมาเอาชนะได้ สองต่อศูนย์ ครับกินเต็ม และคู่สุดท้ายครับเซาเปาโลพบกับครูไซโลเฮียให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลครับแฮนดิแคปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซาเปาโลชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ คู่นี้เรากินครึ่งหนึ่งครับ สรุปจบที่กินเต็มไป สอง กินครึ่งหนึ่ง โดนหารหนึ่ง และก็เสียไปหนึ่งนั่นเองครับ ก่อนจะพบเจอทั้ง ห้า คู่ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ ซึ่งจะมีทีเด็ดเพิ่มเติมสุด exclusive ส่งให้เพื่อนๆในทุกๆวันครับ ฝากเพื่อนๆ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ ครับ ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่เราได้ให้ไว้นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เรามาว่ากันที่ ห้า คู่วันนี้ครับเพื่อนๆครับ ไล่เรียงเวลากันเลยครับ สตาร์ทกันที่คู่แรกครับ เป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ ตอนเที่ยงคืนตรง กาลาตาสลายพบกับคาซิมปาซ่าครับ สภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมถือว่าใช้ได้ครับ กาลาตาสลายกำลังร้อนแรงมากๆครับ ระบบเก่งของเขาอย่างต่อเนื่อง สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ หน้าเป้ายังคงใช้สตาร์ทีมชาติอิตาลีอย่างทางด้านของเมาโร อิคาร์ดีเช่นเคยครับ ออกเป็นกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ขออภัยครับ ในขณะที่แผงมิดฟิลด์น่าสนใจมากๆครับ ทางด้านของฮาคิมซีเอ็กสตาร์ทีมชาติโมร็อกโก หรือว่าแต่วินเฟรดซาฮาเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับสำหรับกาลาตาสลายครับ ในขณะที่คาซิมบาซ่าครับระบบเก่งของเขา สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับดูการนี้ก็ดูดีใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ หน้าเป้ายังคงฝากความหลังไว้ที่ทางด้านของจูเลียนเอ็นกอยเช่นเคยครับ ไปดูตารางคะแนนปัจจุบันกันคู่นี้กันครับกาลาตาสลายปัจจุบันอันดับที่สองครับเป็นรองจ่าฝูงของลีกนะครับเล่นมาแล้วสิบเกมชนะถึงเก้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ครับเก็บไปถึงยี่สิบแปดคะแนนครับยอดเยี่ยมมากๆครับในขณะที่คาซิมบาซ่าฤดูกาลนี้ใช้ได้นะครับขึ้นไปถึงอันดับห้าของตารางแล้วครับเล่นไปแล้วสิบเกมครับชนะห้าเสมอสามและแพ้ไปสองเก็บไปสิบแปดคะแนนครับ คู่นี้พบเจอกันมานะครับสิบเกมล่าสุดกาลาตาซารายดีกว่าครับชนะไปถึงเจ็ด เสมอกันหนึ่งครับคาซิมบาซ่าชนะได้บ้างสองเกมครับผลงานหกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านกาลาตาซารายครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะห้าแพ้ไปหนึ่งนะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเอาชนะเคเคอร์เซริสปอร์มาได้ที่หนึ่งต่อศูนย์นั่นเองครับในขณะที่คาซิมบาซ่าครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะห้าแพ้หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มร้อนแรงมากๆครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเอาเอาเป็นเล่นตุรกีครับมานะครับเล่นฟุตบอลถ้วยมาครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านของอันซายาสปอร์มาที่สามต่อศูนย์นั่นเองครับแฮนดิแคปอยู่ที่เจ้าบ้านกาลาตาซาราย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับถ้าให้เทียบฟอร์มตอนนี้กาลาตาซาราย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถือว่าสูงพอสมควรนะครับเพราะทีมเยือนอย่างคาซิมบาซ่าฤดูกาลนี้ไม่หยอกเลยทีเดียวนะครับถือว่าเล่นดีมากๆครับในขณะที่สถิติย้อนหลังที่ผ่านมากันพยายามพบเจอกันอะกาลาตาซารายชนะเยอะก็จริงแต่มักจริงไม่ค่อยขาดนะครับต้องมาวัดใจกันดูครับว่าเกมนี้จะออกมาในทิศทางไหนแต่เฮียหมาเฮียหมานะครับมองไปในทิศทางนี้ครับเฮียมองว่ากาลาตาซารายปีนี้ค่อนข้างครบเครื่องมากๆครับคาซิมบาซ่าก็ดูดีแต่เบียดไปปลายๆแล้วจะดูว่ายืนระยะสู้กาลาตาซารายไม่ได้กับแฮนดิแคปที่ต้องการถึงสองประตูเนี่ยยังเชื่อว่าหืดแน่นอนแต่ยังเชื่อว่ากาลาตาซารายน่าจะทำได้ครับเพื่อนครับคู่แรกนี้ขอเปิดหัวเชียร์ไปที่กาลาตาซารายเจ้าบ้านที่แฮนดิแคป หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วกันนะครับ ไปที่คู่ที่สองครับเพื่อนๆครับบุนเดสลีกาของเยอรมันครับคู่นี้ตีสองครึ่ง ดัมสตัดพบกับโบคุมครับสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมถือว่าพอใช้ได้ครับดัมสตัดครับใช้ระบบเดิมของเขานะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับลองดูว่าจะปรับไหมนะเพราะว่าเกมลีกล่าสุดแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกถึงศูนย์ประตูต่อแปดครับสู้ไม่ได้เลยทีเดียวครับคู่กองหน้ายังคงเป็นตัวหลักอย่างทางด้านของทีมสกาเก้ยิงกับทางด้านของลูก้าฟิสเฟอร์เช่นเคยครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างโบคุมครับใช้ระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้ายังคงเป็นโมริตโบชิสกี้เช่นเคยครับ ตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้ครับดัมสตัดเจ้าบ้านปัจจุบันอันดับสิบสี่เล่นไปแล้วเก้าเกมครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหกมีเพียงเจ็ดคะแนนครับในขณะที่โบคุมฤดูกาลนี้แย่กว่าครับตกไปถึงอันดับสิบหกแล้วครับเล่นไปแล้วเก้าเกมฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอห้าแพ้ไปสี่มีเพียงห้าคะแนนครับ คู่นี้พบเจอกันมาสิบเกมล่าสุดสูสีมากๆดัมสตัดชนะไปสามเสมอกันสามครับและทีมเยือนอย่างโบคุมชนะได้บ้างสี่เกม ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับดัมสตัดเจ้าบ้านครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะสามแพ้ไปสามนะครับถือว่ากลางๆเลยทีเดียวครับแต่เกมลีกล่าสุดแค่นั้นเองครับสู้บาเยิร์นมิวนิกไม่ได้ทั้งทั้งเดชทั้งปวงเลยทีเดียวครับศูนย์ประตูต่อแปดครับแพ้เละเทะเลยทีเดียวนะครับถือว่าเกมนี้ต้องกู้หน้าหน่อยแล้วกันครับในขณะที่โบคุมครับหกเกมล่าสุดของเขาไม่ชนะครับเสมอสองแพ้ไปสี่เกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับไมซ์มาที่สองต่อสองนั่นเองครับ แฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาตอนแรกเสมอๆนะครับทำท่าจะปริมๆไปที่เจ้าบ้านดัมสตัด ศูนย์จุดสองห้า ครับเพื่อนๆเช็คราคาน้ำอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับคู่นี้ฟุตบอลสามหน้าเลยครับออกในทุกที่ทุกทางครับเพราะฟอร์มหลังๆเนี่ยก็ดูว่าไม่ค่อยดีกันทั้งคู่ดัมสตัดก่อนหน้านี้ดูดีกว่าครับแต่หลังๆก็ drop ไปพอสมควรในขณะที่โบคุมฤดูกาลนี้ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเลยครับยังต้องควานหาชัยชนะเกมแรกอยู่นะครับยังเชื่อว่าคู่นี้ออกได้ทุกทางแต่ดัมสตัดยามอยู่ในบ้านดูดีกว่าเล็กๆนะครับเพราะว่าโบคุมออกมาเป็นทีมเยือนดูไม่ดีเลยครับ กับแฮนดิแคปแค่เต็มที่ ศูนย์จุดสองห้า ขออยู่เจ้าบ้านอย่างดัมสตัดไว้ก่อนอุ่นใจครับถ้าเลือกผู้ชนะสักทีมหนึ่งแอบมีใจเจ้าบ้านอย่างดัมสตัดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ไปที่ดัมสตัดเจ้าบ้านนะครับ ไปที่คู่ที่สามครับเพื่อนๆครับตีสามตรงครับฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับลาสพาลมาสพบกับแอตเลติโกมาดริดครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมครับลาสพาลมาสครับแพ็คแดนกลางแน่นเหลือเกินครับ สี่ ห้า หนึ่ง ครับระบบเก่งของเขานะครับ หน้าเป้ายังคงเป็นทางด้านของมาร์คคาโดนาเช่นเคยครับในขณะที่ สาม ห้า สอง ของแอตเลติโกมาดริดยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับคู่กองหน้าประสานงานกันได้อย่างลงตัวสุดๆครับอัลบาโรโมโรต้ายิงกับทางด้านของอองตวนกริสมันนั่นเองครับในขณะที่เขาแพ็คแผงมิดฟิลด์ในแดนกลางเนี่ยน่าสนใจมากๆครับโกเก้ซาอูนิเกสรวมทั้งทางด้านของโรดิโกเดอปอทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆครับประสานงานแดนกลางกันได้อย่างลงตัวนะครับแล้วเราดูว่ายามที่เขาเล่นกับใครเนี่ยเขาคุมจังหวะเกมได้ค่อนข้างดีมากๆครับสำหรับทีมแอตเลติโกมาดริดครับ ไปดูตารางคะแนนของเขาสักหน่อยแล้วกันนะครับเจ้าบ้านครับลาสพาลมาสอันดับสิบครับเล่นมาแล้วสิบเอ็ดเกมชนะสี่เสมอสองแพ้ไปห้าครับมีสิบสี่คะแนนในขณะที่แอตมาดริดครับปัจจุบันอันดับสามครับเล่นมาแล้วสิบเกมชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับมียี่สิบห้าคะแนนครับร้อนแรงมากๆครับ คู่นี้พบเจอกันมาสิบเกมล่าสุดครับแอตมาดริดยอดเยี่ยมกว่าครับชนะไปถึงเก้าครับลาสพาลมาสชนะได้บ้างเพียงแค่หนึ่งเกมครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างลาสพาลมาสครับหกเกมล่าสุดเขาชนะสี่แพ้ไปสองอ่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เกมล่าสุดครับเล่นฟุตบอลถ้วยมานะครับสเปนิชคัพครับบุกไปเอาชนะ ซี ดี มานาคอมาได้ที่สามต่อศูนย์นะครับในขณะที่แอตมาดริดครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ครับร้อนแรงมากๆครับเล่นเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเฉือนอาราเบสมาที่สองต่อหนึ่ง แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดครับ ศูนย์จุดห้า จะมีขยับไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไหมเดี๋ยวดูที่ทางน้ำอีกทีแล้วกันครับเพื่อนๆครับชั่วโมงนี้นาทีนี้ต้องแอตเลติโกมาดริดเท่านั้นครับแน่นอนครับลาสพามาสฤดูกาลนี้แข็งแกร่งเลยนะครับดูดีใช้ได้เลยทีเดียวการเล่นในบ้านของลาสพามาสก็ดูว่ายอดเยี่ยมครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาชนะได้เขาทำผลงานได้ดีเนี่ยเพราะเขาเจอทีมระดับที่ประมาณเท่าๆกันหรือว่าระดับที่ต่ำกว่านะครับยามที่เขาเจอกับทีมแข็งเนี่ยเขาก็ล่มไปเป็นท่าเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เมื่อผ่านมาไม่กี่นัดเขาเจอเรอัลมาดริดเขาก็แพ้มาดริดมาที่ศูนย์ต่อสองนะครับแต่เจอในทีมระดับเดียวกันพอใช้ได้เกมนี้มาเจอทีมแกร่งอย่างแอตมาดริดเฮียเชื่อว่าไม่น่าจะต้านทานไหวครับเพราะแอตเลติโกมาดริดชั่วโมงนี้นาทีนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆครับจะ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่มากจนเกินไปนะครับเพื่อนๆครับขอเชียร์ทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดครับและให้แอตมาดริดเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกของวันนี้ด้วยนะครับ ไปที่คู่ที่สี่ครับเพื่อนๆครับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับคู่นี้ตีสามตรงเลสเตอร์ซิตี้พบกับลีดส์ยูไนเต็ดครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมครับเลสเตอร์ครับเน้นเกมรุกเต็มสูบแล้วครับตอนนี้กำลังลงตัวมากๆครับ สี่ สาม สาม ระบบเก่งของเขาครับสามแนวรุกโหดสุดๆไปเลยครับ อิซาฮากูฟาเตลยิงกับทางด้านของเกเรซี่อีเฮนาโชครับและอีกตำแหน่งเป็นทางด้านของสเตฟี่มาวีดีดีนั่นเองครับประสานงานกันใหญ่ใหญ่อย่างยอดเยี่ยมนะครับในขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าเป็นทางด้านของจอร์จินิโอลูเตอร์ครับสตาร์ชาวฝรั่งเศสนั่นเองครับถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้เลยทีเดียวเหมือนกันนะครับสำหรับลีดส์ฤดูกาลนี้ครับ ไปดูตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้ครับเลสเตอร์ปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับอันดับหนึ่งของแชมเปี้ยนชิพครับเล่นมาแล้วสิบสี่เกมชนะถึงสิบสามครับแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเก็บไปถึงสามสิบเก้าคะแนนครับในขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ไม่หยอกเลยทีเดียวนะครับอยู่ในอันดับสามของลีกครับเล่นมาแล้วสิบสี่เกมชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสามครับมียี่สิบห้าคะแนน คู่นี้พบเจอกันมาสิบเกมล่าสุดเลสเตอร์ดีกว่าครับชนะไปถึงห้าเสมอกันสี่ครับลีดส์ยูไนเต็ดชนะได้บ้างเพียงแค่หนึ่งเกม ผลงานหกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ครับชนะหกเกมรวดครับร้อนแรงสุดๆไปเลยครับกำลังเดินหน้ากำชัยได้อย่างแบบว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะครับสำหรับเลสเตอร์ครับทำผลงานได้อย่างลงตัวมากๆครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ถึงบ้านได้สองต่อหนึ่ง ในขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับหกเกมล่าสุดของเขาครับก็ไม่หยอกนะครับชนะสี่แพ้ไปสองครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านถล่มฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์มาที่สี่ต่อหนึ่งนั่นเองครับ แฮนดิแคปอยู่ที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ ศูนย์จุดห้า ถ้าเป็นเลสเตอร์ในทำนองจังหวะประมาณนี้ timing นี้เชียร์เลสเตอร์ได้ครับลีดส์ยูไนเต็ดแน่นอนแข็งแกร่งยกระดับทีมขึ้นมานะครับเป็นทีมลุ้นเลื่อนชั้นเต็มตัวแล้วครับแต่ชั่วโมงนี้จะไปเปรียบกับเลสเตอร์เนี่ยมันสู้ยากเหลือเกินครับเลสเตอร์แข็งแกร่งด้วยยามอยู่ในบ้านก็อยู่อยู่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับลีดส์เก่งในบ้านครับแต่ออกมาเป็นทีมเยือนดูไม่เด่นเท่าไหร่ครับเพื่อนๆครับเกมนี้จะเป็นเลสเตอร์ครับที่คุมจังหวะเกมนะครับแล้วก็เฉือนชนะไปได้ในเก้าสิบนาทีครับเพื่อนๆครับคู่นี้ขอเชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านครับและให้เลสเตอร์เป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สองด้วยนะครับ ไปที่คู่ปิดท้ายค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆครับอยู่ที่พรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับที่สามสิบห้านาที เอฟ ซี ปอร์โต้พบกับเอสโตริลนั่นเองครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับปอร์โต้ครับใช้ระบบเก่งของเขาเช่นเคยครับ สี่ สี่ สอง คู่หน้าประสานงานกันได้อย่างลงตัวมากๆครับเอวานิลสันยืนกับทางด้านของเมดี้ทาเลมี่นั่นเองครับศูนย์หน้าทีมชาติอิหร่านนะครับในขณะที่เอสโตริลเล่น สาม สี่ สาม ครับสามแนวรุกใช้ทางด้านของลาฟิกกีตานยิงกับทางด้านของฮาเลนโดมาเกสครับและหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านของเฮลิเบโตทาวาเลสนั่นเองครับ ไปดูตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้ครับปอโต้ปัจจุบันครับอันดับที่สามนะครับเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะเจ็ดเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับเก็บไปถึงยี่สิบสองคะแนนครับในขณะที่เอสโตริลครับไปกองอยู่ท้ายตารางแล้วครับอันดับสิบแปดครับฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยครับเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปเจ็ดนะครับมีเพียงแค่สี่คะแนนแค่นั้นเองครับ คู่นี้พบเจอกันมาสิบเกมล่าสุดปอโต้กดไปสักเก้าแล้วครับชนะไปเยอะมากๆนะครับเสมอกันเพียงแค่หนึ่งเอสโตริลไม่เคยเอาชนะได้เลยครับ ผลงานหกเกมล่าสุดของเจ้าบ้านปอโต้ครับชนะสี่แพ้ไปสองนะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเอาชนะวิเซล่าถึงบ้านได้สองต่อศูนย์ในขณะที่เอสโตริลครับหกเกมล่าสุดของเขาครับชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปพ่ายปอร์ติโมเนเซ่มาที่ศูนย์ต่อหนึ่ง แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่ปอโต้ มาที่ สอง เลยนะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับแฮนดิแคปขยับไปถึง สอง ยิง สอง แค่เจ้านะครับ ต้องยิงถึง สาม ครับเพื่อนๆครับ แต่เฮียเชื่อว่าโดยจังหวะณตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างของปอโต้น่ะมันดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับปอโต้ขยับขึ้นไปเป็นทีมลุ้นแชมป์นะครับตามจ่าฝูงนะครับอย่างทางด้านของ Sporting Lisbon อยู่เพียงแค่ สาม คะแนนเองครับเท่านั้นเองครับถือว่าได้ลุ้นแชมป์ปลายๆในขณะที่เอสโตริลทีมเยือนน่ะมันจมบ๊วยตารางไปแล้วนะครับถือว่าฤดูกาลนี้ยังทำผลงานไม่ดีเลยครับ เฮียจะบอกว่าแฮนดิแคปเท่าไหร่ก็ต้องต่อแล้วกันครับใช้ใช้คำพูดนั้นได้เลยแล้วกันนะครับในเมื่อปอโต้แฮนดิแคปมาถึงสองครับเชียร์ไปที่ปอโต้เจ้าบ้านครับมั่นใจว่าขาดอย่างแน่นอนนะครับอย่างต่ำๆต้องมีสองนะครับแล้วขึ้นไปถึงสามเพื่อให้ขาดเกินแฮนดิแคปเฮียเชื่อว่าปอโต้ทำได้ครับเพื่อนๆครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ เอฟ ซี ปอโต้เจ้าบ้านครับและให้ปอโต้เป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สามนะครับตัวสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับสรุปอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับว่าค่ำคืนนี้เฮียหมาไปในทิศทางไหนนะครับคู่แรกครับกาลาตาสลายพบกับคาซิมปาซ่าครับแฮนดิแคปอยู่ที่กาลาตาสลายเจ้าบ้าน หนึ่งจุดเจ็ดห้า เชียร์กาลาตาสลายแล้วกันครับมั่นใจว่าจะบทชนะทีมเยือนอย่างคาซิมปาซ่าได้เกินแฮนดิแคปครับคู่ที่สองดามสตัดพบกับโบคุมครับแฮนดิแคปที่เจ้าบ้านดามสตัด ศูนย์จุดสองห้า ขอซื้อใจความเป็นเจ้าบ้านของดามสตัดแล้วกันครับเชียร์ไปที่ดามสตัดเจ้าบ้านนะคู่ที่สามครับลาสพาลมาสพบกับแอตเลติโกมาดริดครับแอตมาดริดทีมเยือนแฮนดิแคปมาที่ ศูนย์จุดห้า ขอเชียร์แอตมาดริดทีมเยือนครับและให้แอตมาดริดเป็นตัวที่ประจำวันตัวแรกด้วยครับ คู่ที่สี่ครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับเลสยูไนเต็ดครับแฮนดิแคปอยู่ที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ ศูนย์จุดห้า เชียร์เลสเตอร์เป็นตัวที่เด็ดประจำวันตัวที่สองได้เลยครับกำลังเดินหน้าเก็บชัยอย่างต่อเนื่องครับและคู่สุดท้ายปอโต้พบกับเอสโตริลครับ ชั่วโมงนี้ปอโต้แข็งแกร่งสุดๆครับแฮนดิแคปมาถึงสองก็ต้องต่อแล้วครับขอเชียร์ไปที่ปอโต้เจ้าบ้านและให้ปอโต้เป็นตัวที่เด็ดประจำวันตัวที่สามด้วยนะครับ ครบถ้วนครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจะจากกันไปตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะรวมทั้งมีทีเด็ดเพิ่มเติมทั้งบอลเต็งทั้งบอลสเต็ปครับฝากเพื่อนๆแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ ครับย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้นะครับในนั้นยังมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ครบถ้วนสำหรับเฮียหมาวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับฝากไว้ด้วยครับกับทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ในทุกๆวันกับเฮียหมานะครับวันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ